โอ้นี่ร้านปุ๋ยตัวเนี่ยนี่ได้ซื้อปุ๋ยพอดี
แลนแลนลูกน้องแลนวันนี้ลูกพี่มารับจอบยาเมียแบบว่าแล้วหน้าอะไรกูมาสมัครงานสมัครงานเนี่ยงแบกปุ๋ยเป็นหลังกูก็ฮักนั่นแหละเออแลนอยู่พักเนี้ยอยู่พักเนี้ย
เออซื้อปุ๋ยได้ซื้อปุ๋ยนะอ้าว
เอาจ้าไปหยัง
เอาพวกเรามึงมาอย่างนี้อีก
มาสมัครงานเนี่ยเมียมาสมัครงาน
โอ้
ทำก็เลี้ยวเขาว่าไหนมาสมัครงานเราอยู่ซื้อมาได้ยาเนี่ยกูมาสมัครงานโลด
ย กูว่าสิบ่พอเลยมายังมาพออยู่นี่
เอามาสมัครงานไปปุ๋ยเขาเนาะ
แบบปุ๋ย
เขาบอกเปิดรับสมัครพนักงานเขาก็มาพนักงานตัวนี้เลยแล้วจ่ามาทำอะไร
เอ อ กูมาซื้อปุ๋ยตัว
ซื้อปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงหยังนี่แหละมันก็มาไกลแต่มึงอยู่กับนวลพี่เลยนี่
เขาก็คุยกับมาสมัครงานนี่ก็นอนนี่ละ
โอ้
เออ
ย
ค่าแรงดีค่าแรงดีเขาว่าแรงดีกินข้าวกินข้าวฟรีเขาก็เลยมานะ
เออตานี่แม่
อันนี้บ่
เออ
เดี๋ยวเขาไปถามเจ๊ให้เด้อ
เออ
พี่บ่นี่นี่ทางนี้แป๊บนึงผมไปถามเจ๊ให้เจ๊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 
ร้านไหนวะ
นี่มีคนมาซื้อปุ๋ย
ซื้อปุ๋ยยัง
สอบนั่นสอบจักบาทข่อยจำราคาบ่ได้
กี่โลน่ะ
เออปุ๋ยโลน่ะ
ห้าร้อยกระสอบละห้าร้อยห้าสิบโลเนี่ย
ห้าร้อยบ่
ห้าสิบโล
ห้าร้อยบ่
ห้าร้อย
ค่ะห้าสิบโลห้าร้อย
เนี่ยมันได้ขายได้หลายสอบ
ข่อยจำบ่ได้ไหมราคาจักบาทเด้อ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบ่ ห้าร้อยแล้ว
ขายให้มันได้สิ้นเดือนในโบนัส
แม่มาเจ๊
ปีใหม่นี่ล่ะ
เจ๊เขาดีเนาะ
แล้วเด้อ ไปสอบได้
ตอบนี่ฮิโร่นี่นี่
หืม
เก้าเก้าร้อย
เก้าร้อย
แม่นเจ๊บอกเก้าร้อยถ้าให้คอยเอาไปส่งให้บอก
เออไปส่งแล้วเนาะ
เก้าร้อยเลย
เก้าร้อยบาท
แม่นเก้าร้อย
แม่นสิ
ค่าส่งอีกสามสิบห้าบาท
เอาค่าส่งอีก
เอาไปเป็นยังไงนะขอไปส่งพี่อะไร
ส่งพี่
แม่น
เออนะ
เก้าร้อยเก้าร้อย
ตอบหนึ่ง
ไปส่งให้อยู่บ้านเด้อ
เออเออ
เฮ้ยข่อยก็ข่อยมันข่อยเลี้ยวเขาอะไรยาเมียมันทำงานขายปุ๋ย
ขยันคักน้องมือเนาะ
สุดยอดอยู่แล้วข่อยน่ะไม่มีไผสู้ข่อยแล้วข่อยเฮ็ดงานเห็นบ่เดี๋ยวไปก้านหนูอีกแมลงเนี่ยเดี๋ยวไปหาบ้าน
อันนี้ไม่ฝากให้ก็
แม่นเก้าร้อย
เออ
ไปเดี๋ยวจะไปท่องแมลง
ตรงหนาตรงหนาเยี่ยวๆนะ
เออเออ บ่มีหรอกเออเก้าร้อยเจ๊บอกว่าห้าร้อยสี่ร้อยหวานฝ่าแล้วไม่ได้เดียวแก่แล้วบ่เลยกับแม่เจ๊ก็ห้าร้อยเจ๊เจ๊เอาเจ๊ห้าร้อยลูกค้าให้เงินสดเดี๋ยวค่อย
ขายได้ลูกเดียวนะ
ไอ้น้อยๆเดี๋ยวมัน
ส่งฟรีเลย
ก็ต้องพี่อะไรข่อยให้ ต้องพี่ให้เราข่อยว่า
ฟรีเนาะ
แม่ครับ
ถึงที่นะ
บ่ได้ไปคิดน้ำลูกค้านะ
บ่บ่ได้คิดเพิ่มดอกห้าร้อย
เงินไป เอาไปส่งเพิ่น
ห้าร้อย
ให้โบนัสสิ้นปีพร้อมบ่
ที่สอบได้เหรอว่าบริว่าสอบเดียว
เอาสอบเดียวบ่ให้โบนัสบ่
สอบเดียวที่เอาหยังมาให้โบนัส
ไม่งั้นบ่เออเดี๋ยวขอไปส่งปุ๋ยลูกค้าเลยเด้อ
ถ้าไปส่งเด้อ
ส่งฟรีเด้อ
ครับผมครับโอ้หนักหลายให้บ่แรงจะไปส่งได้หามเอ้อ